สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิพามาเบิ่งมะเขือเทศครับ ปลูกใส่กระถางไว้พี่น้อง ปลูกใส่กะละมังเก่าไว้เนาะ นี่ ต้นเดียวเด้อครับพี่น้อง นี่ต้นเดียว ดกขนาดเลยครับ ดูพี่น้อง กำลังสุกนะครับ กำลังสุก เต็มต้นอยู่ แต่ว่าใบสิมีพวกหนอนชอนใบนี่พี่น้องเห็นบ่ หนอนชอนใบ บ่ได้ฉีดยาฉีดหยังนะครับเนาะ พี่น้องมึงดู ต้นเดียวครับ ดกขนาดเลย พุ้นนะ ทางในกำลังสุกครับ กำลังสุกพุ้นนะ กำลังสุก มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พุ้นนะครับ ยามสิตำบักหุ่งนะครับ เฮ็ดน้ำพริกมะเขือเทศ ใส่ต้มยำ ต้มปลา ต้มหมูครับ ต้มยำหมู ต้มยำปลาครับ ก็มาเอานี่แหละครับ บ่ได้ซื้อได้หาครับ มะเขือเทศพันธุ์สีดาครับ หน่วยใหญ่พี่น้องมึงดู หน่วยบักใหญ่เลยแม่นี่แม่ หน่วยใหญ่ครับ พุ้นนะ ทางในพุ้นนะ หน่วยบักใหญ่ครับ โอ้ พวงนี้คักพี่น้องเอ้ย มึงดูนะ พวงใหญ่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ พ่อใหญ่นุสะออนหลายครับ นะ แต่หน่วยใหญ่ๆ เทิงๆ ก็ดกครับ เต็มอยู่ หน่วยมันก็ได้ แม่งน้อ คุณลูกแมว คุณลูกแมวมาแอ่วอะไรพ่อเนาะ หือ กำลังหาม กำลังสิสุกนะครับพี่น้อง ปลูกไว้ต้นเดียวเด้อครับนี่ ผู้ใดที่มีที่บ่หลายหรือว่าบ่อยากปลูกให้มันยุ่งยากหลายก็ใส่กระถางดีครับพี่น้อง ลองปลูกใส่กระถางเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อใหญ่นุสิไปตลาดนัดครับ สิไปขายผักนะครับ สิไปขายเบี้ย พ่อใหญ่นุขนขึ้นรถไว้แล้วครับ รอแต่สิออกรถครับ ผักอีตู่ครับ ตัดไปขายแล้วครับ มื้อเช้า นี่ 65 บาทนะครับ สองหนานนี่ มันจะตัดหนานเดียวครับ หนานนี่ยังบ่ทันได้ตัด นี่ครับพี่น้อง พ่อใหญ่นุขนบักเขือครับ ใส่ทั้งล่างนำ ทั้งเทิงนี่ก็บักพริกครับ ฝนตกมาแล้วก็คงสิขายดีอยู่ครับ บักเขือครับ บักเขือ บักเขือขาวเจ้าพระยานะครับ พริกก็แม่น <coughs> พริกพวงครับ พวงสีขาวๆครับ ยามสุกมาก็สิสีส้มๆครับ อันนี้แม่นบักพริกยอดสนครับพี่น้อง ต้นบักสูงหนึ่ง พริกยอดสนครับ บ่อนนี้ก็เป็นฮ้านตั้งผักแล้วครับ บ่ได้ปลูกผักแล้วครับ อันนี้ก็แม่นบักพริกส้มนะครับ เขาเจ้าสิเอิ้นบักพริกพวงขาวครับ พวง พริกพวงเพิ่นว่า ยามเป็นหน่วยก็จะเป็นพวงครับ แล้วก็ยามสุกก็สิสีส้มนะครับ บ่สีแดงเด้นี่ ตอนนี้ฝนตกลงมานะครับ พี่น้องเพิ่นก็มาซื้อไปปลูกครับ ผู้ละ 10 ต้น 20 ต้นนะครับ ขายอยู่บ้านพ่อใหญ่นุก็ขายต้นละ 7 บาทนะครับ สามถุง 20 ถ้าไปขายตลาดนัดพ่อใหญ่นุก็เอาถุงละ 10 บาทครับพี่น้อง ก็บ่แพงเนาะพี่น้องเนาะ บ่แพงดอก นี่ครับบักเขือ มะเขือครับนี่ เอาแล้วเนาะครับพี่น้อง คลิปนี้ก็พ้อกันสั้นๆครับ บัดนี้พ่อใหญ่นุก็สิไปขายเบี้ยผักอยู่ตลาดแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาชมมาเบิ่งมาแยงพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ